เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินขนมที่อร่อยแบบว่าอร่อยมากๆที่สำคัญนะคะ
และ
ราคาดีงามสุดๆ ใครที่เป็นสายของหวานหรือชอบกินขนมเนี่ยต้องรีบกด
สุด
save คลิปนี้ด้วยร้านนี้ชื่อว่า
ร้าน
KIKI Cheesecake นะคะ คือร้านเขาน่ารักมากจะตกแต่งออกแนวแบบว่าญี่ปุ่นหน่อยอะคือปกติเรากินร้านนี้เป็นประจำอยู่แล้วซื้อกลับไปกินบ้านซื้อไปฝากญาติบ่อยมากใครที่อยากกินที่ร้านเนี่ยเขาก็มีที่ไว้สำหรับให้เรานั่งทานโต๊ะด้วยนะคือเดินเข้ามาในร้านนะเราก็จะได้กลิ่นหอมก่อนเลยเขาทำขนมกันสดๆใหม่ๆจริงๆค่ะ
ซื้อ แต่ แก คือ
อย่างอันนี้นะคะ
ค่ะ
เวลามากิกิทีไรก็ต้องซื้อคือชูครีมนั่นเองไส้ก็คือมีความเนียนละมุน
น้อง แต่ว่าเมนูนี้มีถั่วแดงกับชาเขียวด้วยมาใหม่เหรอ
อู้วิปครีมแล้วก็โรยผงถั่วเข้าไปอีกปกติเวลาเรามาร้านเนี้ยอันที่เป็นนามะ
คือ
toast อะก็จะมีแต่ช็อกโกแลตไง
เนี่ยแหละอันนี้แหละจ้าที่ฉันกินประจำ
คือเขาจะเป็น toast อะขนมปังปิ้งที่เอาไปย่างกับเนยมาทำเป็นชั้นๆนะคะสลับกันไปครีมแล้วก็นามะช็อกโกแลตครั้งนี้ที่เรามาคือมีชาเขียวด้วยอะดูดิดู
เอา แต่ เลิศ
layer ของเขาดิแต่ละชั้นก็คือให้มาแบบอัดแน่นเริ่มกินอันที่เป็นชาเขียวกันเลยนะชาเขียวหอมละมุนกินคู่กับถั่วแดงแล้วก็ครีมเข้ากันส่วนอันที่เป็นช็อกโกแลตนะคะอร่อยแบบไม่ต้องพูดเยอะเข้มข้นและอันนี้คือเมนูนามะค่ะสั่งแบบที่เป็นชาเขียวมานะคะ
ขอ ดี นี่ แล้ว
เพราะว่าติดใจใครที่ชอบกินชาเขียวต้องตกหลุมรักแน่นอนชาเขียวของเขาอะมีความหอมละมุนเนื้อสัมผัสก็คือนุ่มนวลมากกินคู่กับครีมนะคะ
คือ คือ เนื้อ และยิ่ง
มันทำให้ทุกอย่างอะ creamy มากขึ้นแล้วทางร้านเขาก็แนะนำเมนูนี้ให้เราด้วยร้านเขาบอกว่าเมนูนี้จะเป็นศูนย์รวมของอร่อยของที่ร้านอันไหนเด่นอันไหนดังเนี่ยรวมตัวอยู่ในถ้วยนี้หมดมาแล้วนะตาน้องน่ารักด้านล่างจะเป็นแครกเกอร์นะคะ
ขึ้น ทาง คืออัน นี่ เนาะ
ถัดขึ้นมาก็จะเป็นชีสเค้กด้วยครีมแยมสตรอเบอรี่แล้วก็ top ด้วยสตรอเบอรี่สดกับนามะช็อกโกแลตเมนูนี้คือให้เลยยืนหนึ่งที่หนึ่งในดวงใจทุกอย่างอะมันเข้ากันผสมผสานอย่างลงตัวมาก
ต่อ แล้ว ค่ะ คือทุก ถ้าใครตามไปต้องสั่งเลยนะ
แต่ถ้ามาร้านเนี้ยยังไงก็ต้องกินชีสเค้กด้วยค่ะ อันนี้จะเป็น rye cheesecake ฝรั่งเศสนะคะด้านบนอ่ะเขาจะ
ด้าน
top มาด้วยเยลลี่เลมอนก็ราดน้ำผึ้งมาให้เราด้วยบอกเลยนะคะ
แล้ว บอก
คนที่คลั่งรักชีสแบบเราเจอเมนูนี้เข้าไปก็คือตกเป็นทาสเลยเรามากินที่สาขาศรีราชานะอยู่ตรงศรีราชานคร
อันนี้ จะอยู่
ใครที่เคยกินร้านนี้แล้วก็บอกกันหน่อยนะว่าชอบกินเมนูไหนกดไลค์กด
ค่ะ ฝาก
save กดแชร์ tag เพื่อนแล้วตามมากินได้เลยค่ะ